สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมา ลองดักกุ้งกันครับผม ครับผม สิ่งที่ผมจะใช้ดักกุ้งนะครับ เป็นมุ้งครับ ครับ เป็นมุ้งแบบนี้ครับ มันจะมีด้วยกัน 8 รู นี่ครับ เวลาเก็บมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ เหมือนร่มเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา ไอ้เจ้าตัวเหยื่อเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็ไอ้ตัวกุ้งตัวปลาเล็กมันก็จะเข้าไปในตรงเนี้ยรูเนี้ย นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับพอผมกางออกมาจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับเหยื่อผมก็คือเหยื่อผสม ผมก็จะปั้นเป็นตะข่ายเพื่อจะไม่ให้มันแตกตัวออกไป ให้มันอยู่ กันเป็นก้อนอยู่ นี่ครับ ผมก็จะได้เอาเหยื่อเข้าไปยัดเข้าไปข้างใน อย่างเงี้ยแล้วผมก็จะวาง แล้วก็เอาลงไปในน้ำ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะได้ปลาไหมครับ ได้ปลาได้กุ้งไหม รอติดตามนะครับผม นะครับ ผมก็จะเอาเจ้าที่ดัก วางลงไปในน้ำเลยครับ วางลงไปในตำแหน่งที่เราต้องการ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับตรงที่มี ผักตบชวาหน่อยเพราะว่ากุ้งมันจะ อยู่แถวๆเนี้ย ครับ เดี๋ยวผมก็จะโยนลงไป ครับผม โยนลงไปเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ผมก็จะทำการวางลงไปแล้ว แล้วก็ผูกเชือกไว้ นะครับให้เหนือ พ้นน้ำสักหน่อย ให้พ้นน้ำสักหน่อยครับเพื่อ ให้กุ้งมีอากาศหายใจ ให้ พวกกุ้งพวกปลาตัวเล็กๆ ในสภาพหมาย เป็นแม่น้ำใหญ่ครับ เป็นโน่นเลย ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือเปล่าครับผม นี่ครับ ผมใส่ไปแล้วครับใส่เสร็จไปแล้ว ดูสภาพหมาย รอลุ้นอย่างเดียวครับว่าจะได้ปลาได้กุ้งหรือเปล่า ดูสภาพหมายของเรา พาไปดูหมายกันเลย วันนี้ออกมาหากินครับ หาจับกุ้งดูว่าจะได้ไหม เห็นไหมครับ มีปลาเล็กปลาน้อยมาแล้ว ครับท่านผู้ชม สังเกตว่ามีปลาเล็กเต็มเลยครับ มันได้กินเหยื่อของเราแล้ว รอลุ้นอย่างเดียวครับ นี่ก็คือดอกผักตบชวา เอาไปลวกกินกับน้ำจิ้มได้ครับ อร่อยครับท่านผู้ชม สวยนะ สีม่วงสวยเลย ธรรมชาติ จะสังเกตได้ว่าปลาเพียบเลย เห็นไหมครับ ตรงนู้นครับ ปลาเล็กเต็มเลยครับผม หลังจากที่ผมโยนลงไปแล้วไม่นาน ปลาเล็กเต็มเลย ครับ เดี๋ยวรอไปลุ้นกันครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อะไรอยู่ข้างในครับเห็นไหมครับ กุ้งเต็มเลยครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชม กุ้งทั้งนั้นเลยครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับตาแดงมีแต่กุ้งทั้งนั้นเลย ได้ผลครับผม ได้ผลครับกุ้งเต็มเลยครับผม เห็นไหมครับผม อะไรครับเต้นเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห คุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้ม นี่ครับตาแดงๆอยู่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่คือกุ้งนะครับ เห็นไหมครับผม ข้างในกุ้งทั้งนั้นเลยครับผม มีหอยด้วย เห็นไหมครับ กุ้งเต็มเลยครับผม กุ้งเต็มเลยครับผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับอะไรครับขยับอยู่นะครับผม ทั้งปูทั้งกุ้งทั้งหอยครับเต็มเลยครับคุ้มครับผม ดูกุ้งครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เต็มมือผมเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม เห็นไหมครับ กุ้งเต็มมือผมเลย เห็นไหมครับ มีแต่กุ้งตัวที่สวยทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้ยสวยมาก ดูครับผม น่าจะเกือบโลได้แล้วครับ ดูดีครับ